เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำอ่า skill นะครับ ในถ้ำสงครามที่เรียกว่าย่ำน้ำค้างแข็ง โอ้โห ชื่อมันแบบ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่าระเบิดน้ำแข็งเอาเราเอาแล้วกันนะครับ หรือว่าเรียกว่ากระทืบน้ำแข็งระเบิดน้ำแข็งอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ซึ่งไอ้ skill เนี้ยความเจ๋งของมันก็คือคุณสามารถใช้ skill เนี้ยเล่นได้ตั้งแต่ต้นจนยันจบเกมเลย เดี๋ยวผมพาไปลอง skill นะครับผมว่าหลายคนที่ดูไลฟ์ผมอะน่าจะรู้แล้วว่าไอ้ skill ที่มันทำอะไรได้ เพราะว่าเป็น skill ที่ไปเอาต้นตั้งแต่ต้นเกมไปเลย ตั้งแต่เริ่มเกมไปเลย คือเริ่มเกมมาก็วิ่งไปเอาได้เลยประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมลอง test คร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ ว่า skill มันเป็นยังไง มันจะเป็นแบบนี้ครับเอ้ยผมลืมเปลี่ยน skill ขอโทษ ผมเปลี่ยน skill ก่อน พอดีผมต้อง เปลี่ยน skill เพื่อถ่ายปกคลิปนะครับผม เพื่อจะได้ดูข้อมูล detail ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่มันจะกระทืบน้ำแข็งไปแล้วเป็น เป็นคลื่นน้ำแข็งออกไปแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันแรงไหมมันก็เหมือนจะไม่แรงแหละ แต่พอมันติดสถานะน้ำแข็งอะติดสถานะแบบน้ำแข็งเกาะกินเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ถามว่าแรงขนาดไหนแล้วก็ชนิดที่แบบเอ่อโดน damage เป็นพันนะครับ แล้วยิ่งเวลาเราเจอบอสอะมันสามารถสเปมเวทเนี้ยใส่บอสรัวๆได้แป๊บเดียวบอสตายนะครับ โดยวิธีไปเอานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มเกิดนะครับ ก็วิ่งตรงไป แล้วก็ตามทางนะครับผม แล้วก็ขึ้นสะพานโดดข้ามทางเหวด้านข้างแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ตามเส้นทางที่ผมลากไปเลยนะครับ แล้วก็วิ่งตรงยาวมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงยาวไปเรื่อยๆเอ่อย้ำนะครับ มันตรงนี้จะเป็นเมืองที่เราไปทางหอคอยเรนนี่นะครับผม คือผมพูดเลยนะเวทเนี้ยใช้ตั้งแต่ต้นจนจบได้ แล้วผมเอาไปฆ่าบอสตัวสุดท้าย ก็ยังชนะด้วยเวทนี้มาแล้วเลยนะครับผม พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะมีประตูลับอยู่ก็วิ่งชนแล้วว่าตี ต้องตีครับตีครั้งหนึ่งเดี๋ยวประตูลับมันเปิดตรงเนี้ย อันนี้คือผมเปิดไปแล้วไง โอเค พอวิ่งตรงมาเรื่อยๆนะครับผม มาข้างล่างจะมีเวทคอยิงไม่ให้เราไปนะครับ ก็แนะนำว่าให้เดินวิ่งหลบๆหน่อยนิดนึง วิ่งชิดชิดขวามาเรื่อยๆนะครับ ตำแหน่งเวทมันจะอยู่ตรงด้านขวาของตัวเมืองนะครับผม เอาละพอคุณวิ่งมาเรื่อยๆเนี่ย คุณจะเจอตรงบึงน้ำตรงนี้นะครับ ตรงไปอีกนิดนึง นี่ครับ มันจะมีแมลงโล่หุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดักตีหรือใช้ skill อะไรก็ได้ที่ทำให้มันสามารถตีได้ไวแล้วก็ตีโดนนะครับ หลังจากจากหลังจากที่เราได้เสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถเอา อ่า เอาเวทเอา skill เนี้ยไปใส่อาวุธอะไรก็ได้ มันต้องเป็นอาวุธประเภทดาบ พวกของมีคมมีดอะไรพวกเนี้ย ที่มีสล็อตอะใส่คือใส่ได้หมดเลย ยกเว้นคาถา คาถาจะใส่ไม่ได้ที่เหลือใส่ได้หมดเลย เท่าที่ผมลองมานะครับ ประมาณนั้น เป็นเวทที่โกงมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ อยู่บริเวณนี้ บึงน้ำตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้หรือว่าไกด์นี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ